วันนี้พลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับเทคนิคการเทรดที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้เปิดเผยแน่นอน วิธีการเทรดวันนี้ง่ายมากๆ สามารถที่จะนำไปใช้ได้เลยนะครับมือใหม่ไม่ควรพลาดเช่นเดิม สามารถปั้นเงินน้อยเป็นเงินมากใครมีทุนน้อยไม่ควรพลาดไปดูเทคนิคได้เลยครับ
It's all the things you never show.
กราบสวัสดีนักเที่ยวสายเทรดทุกท่านนะครับ วันนี้นะก็มาอีกแล้วเรามีเทคนิคดีๆ ที่จะมานำเสนอกันนะครับผมใช้เทคนิคนี้ในการทำกำไรได้อย่างเรื่อยๆเลยนะครับถ้าเกิดคุณมีทุนน้อยหรือทุนมาก คุณก็สามารถใช้เทคนิคนี้ได้ เทคนิคนี้สามารถใช้ได้กับ หนึ่งนาทีและ ห้านาที หรือกี่นาทีก็ได้แล้วแต่ว่าคุณจะรอนะแต่ว่าเราผมเนี่ยหนึ่งนาทีพอแล้วนะครับเพราะว่ามันสามารถทำกำไรได้อย่างรวดเร็วและง่าย simple มากๆนะครับใช้เพียงการดูแค่หนึ่งเส้นเท่านั้น คุณก็สามารถดูได้เลยนะฮะแต่ว่าวันนี้ผมมีอีกหนึ่งตัวช่วยที่จะมา confirm เทคนิคนี้ให้มันแม่นยำยิ่งขึ้นวิธีการจะเป็นยังไงไปติดตามกันได้เลยนะครับ สำหรับใครนะครับที่ยังไม่มีโบรกในการเทรดนะแนะนำเลยนะครับโบรก แปด เอ็กซ์ Trade นั่นเอง สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เพื่อทำการสมัครนะ เมื่อคุณกดเข้ามาแล้วก็กรอกรายละเอียดตามนี้ได้เลยนะ ชื่อที่อยู่แล้วก็อีเมลนะครับเสร็จแล้วคุณก็จะได้รับบัญชีเทรด หนึ่งหมื่น เหรียญนะเพื่อทำการทดสอบเพื่อทำการ test ได้เลย จากเทรดเท่าไหร่ก็จัดไปได้เลยนะครับเพื่อเป็นการฝึกฝนนะครับเมื่อเพื่อนๆสมัครเข้ามาแล้ว เปิดเข้ามาในโบรกนะฮะหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะ ตอนนี้มันเป็นกราฟเส้นซึ่งเราจะไม่ได้ใช้แบบนี้นะครับเราสามารถที่จะเปลี่ยนกราฟเนี่ยให้เป็นแท่งเทียนกดที่ตรงนี้ครับประเภทกราฟเสร็จแล้วมาที่แท่งเทียนตรงนี้นะกดเข้าไปเลย เราก็จะได้แท่งเทียนนะครับสีเขียวสีแดงสวยๆแบบนี้นะครับเพื่อที่ทำการเทรดมันจะดูง่ายกว่านะเราเห็นว่ามันแดงก็คือลงเขียวก็คือขึ้นนะครับต่อมาเราจะปรับเวลานะครับกดที่ตรงนี้ห้าวินะเปลี่ยนเป็นหนึ่งนาทีตรงนี้ตรงนี้นะครับถ้ามันติ๊กอยู่ให้เอาออกนะครับเสร็จแล้วก็กดที่หนึ่งนาทีเรียบร้อยแล้วครับเราก็จะได้กราฟที่มีแท่งเทียนหนึ่งแท่งหนึ่งนาทีหนึ่งแท่งหนึ่งนาทีเพื่อทำการเทรดแล้วก็เข้ากับเทคนิคที่เราจะสอนภายในวันนี้นั่นเองครับแล้วการใส่ indicator ของเรานะฮะเราจะใส่สองตัวสำหรับในคลิปนี้นะครับอันดับแรกเราจะใส่ตัว เอส เอ็ม เอ ห้า นะครับวิธีการใส่เป็นอย่างนี้ครับกดที่ตัวชี้วัดแล้วไปที่ moving average ไปที่เส้นค่าเฉลี่ยตรงนี้เราใส่เป็นเลขห้าตรงนี้คือ เอส เอ็ม เอ เหมือนเดิมตรงนี้เราปรับสีอะไรก็ได้นะครับตามสะดวกเสร็จแล้วตรงนี้เราใส่ให้ใหญ่หน่อยนะกดเลือกใช้ครับตอนนี้เราจะได้แล้วนะเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า สีขาวนั่นเองตัวที่สองที่เราจะใช้นะครับเราจะใช้ Stochastic นั่นเองนะครับให้เรากดที่ตัวชี้วัดแล้วไปที่ยอดนิยมลงมานะฮะ Stochastic Oscillator ตรงนี้นะฮะกดเข้าไปเลยครับตรงนี้เราจะใส่เป็นเลขห้าแล้วตรงนี้ก็เป็นห้าสามสามตามปกติเลยนะครับกดเลือกใช้เราก็จะได้อย่างนี้นะครับ Sto ห้าสามสามนะตรงนี้ก็เอาไว้ดู volume ของกราฟขึ้นลงนะฮะสำหรับวิธีการเทรดของตัว เอส เอ็ม เอ ห้า นั้นดูยังไงเรามาดูตรงนี้ครับเราจะเทรดขึ้นกับเทรดลงเท่านั้นโดยที่เราจะดูเส้นว่ามัน confirm ว่ามันโค้งขึ้นหรือโค้งลงสวยๆนะซึ่งเวลาเราเทรดเนี่ยเราจะดูแท่งเนี่ยมันทะลุตัว เอส เอ็ม เอ ห้า นะครับถ้าเกิดว่ามีการทะลุแล้วมีการย่อของแท่งถัดไปหรือว่าอาจจะไม่ย่อแล้วก็สามารถกดขึ้นได้นะฮะโดยที่ตรงเนี้ย อาจจะไม่สวยเท่าไหร่ตรงนี้นะเกิดทะลุขึ้นมาอย่างนี้นะครับราคาปิดปิ่มๆหรือว่าทะลุแล้วเนี่ยแล้วตรงเนี้ยเราสามารถที่จะกดแท่งนี้ขึ้นไปได้เลยนะครับเพราะว่า เอส เอ็ม เอ ห้า เนี่ยมันโค้งขึ้นสวยๆแล้วนะครับและตัว Sto เนี่ยก็ทิ่มขึ้นอย่างนี้นะไอ้ Stochastic เนี่ยเวลามันขึ้นอย่างสวยๆอย่างเงี้ยนะฮะมันเป็นการบ่งบอกได้เลยนะครับว่ามีแรงขึ้นเห็นไหมตรงนี้ก็จะขึ้นหลายแท่งนะครับนี่แหละจุดที่เราเข้านะครับอันดับหนึ่งทะลุและโค้งขึ้นอันดับสอง Stochastic confirm ขึ้นหรือลงสวยๆอย่างนี้นะครับเราจะสามารถเทรดได้ถ้าเราดูขาลงนะเห็นไหมตรงนี้นะฮะขึ้นไปปุ๊บทะลุลงมาใต้เส้นนะและ เอส เอ็ม เอ เนี่ยเริ่มโค้งนะครับเราก็ดูแท่งนี้แท่งนี้เนี่ยเกิดย่อขึ้นไปเราก็จะกดลงมาแต่อันเนี้ยหดขึ้นไปราคาเสียวอยู่เหมือนกันนะแต่เมื่อเราดูที่ Sto เนี่ยนะครับแรงลงมันเยอะเราอาจจะเชื่อมั่นได้เลยว่าน่าจะลงได้นะครับอย่างอันนี้เช่นกันนะฮะอันนี้ลงมาอย่างนี้นะมันแท่งต่อไปเราก็จะกดเมื่อมันโค้งลงอย่างนี้นะครับอย่างอันนี้อันนี้ทะลุมาไม่เยอะนะครับปิดลงมาได้ตรงนี้นะเราก็จะเทรดแท่งนี้หรือว่าอาจจะรอเทรดแท่งนี้ก็ได้นะครับเมื่อเวลามันย่อนะทำไมเราถึงจะเทรดแท่งนี้ได้ในเมื่อแท่งนี้มันก็ลงมาเยอะแล้วเราสามารถดูที่ Sto ได้ครับถ้า Sto มันยังลงมาไม่ชนด้านล่าง oversold ตรงนี้เราก็จะถือว่าแรงมันยังลงต่อและไม่มีแนวรับด้านล่างอย่างนี้นะอ่าเห็นไหมเมื่อไม่มีแนวรับด้านล่างแนวรับอยู่แถวนี้ดังนั้นยังมีพื้นที่อยู่ประมาณนี้ในการลงนะก็ยังลงได้ถึงสองแท่งเลยทีเดียวนะครับแล้วค่อยเด้งขึ้นนะครับเนี่ยจุดนี้แหละเป็นจุดที่เราเข้าได้นะครับก็เทคนิคง่ายๆอย่างนี้เลยครับไม่โค้งขึ้นก็โค้งลงแล้วก็เข้าเทรด confirm ด้วย Stochastic นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปลุยเทคนิคนี้กันในการเทรดจริงเลยดีกว่าครับ นะครับเดี๋ยวเรามาดู Trump Coin นะค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะเดี๋ยวเราจะดูว่ามันทะลุขึ้นมาปิดแล้วสวยๆแค่ไหนนะครับอ่า ตรงนี้นะตรงนี้ผมลบนี่ออกก่อนนะครับตอนนี้ผมมีใส่เส้นสีม่วงนี่นะอันนี้ไม่ได้ใช้นะครับเตรียมตัวกดขึ้นนะครับสาม สองอ่าเดี๋ยวรอย่อนิดนึงอ่ากดเลยดีกว่าครับเพราะว่ามันไม่ย่อนะดูจากทรงแล้วเนี่ยจะกดไปแล้วแหละถ้ามันย่อก็ช่างมันนะดูจาก Sto เนี่ยค่อนข้างจะขึ้นสวยๆเลยนะครับแล้วก็ตัว เอส เอ ห้า เนี่ยเริ่มโค้งขึ้นแบบสวยๆเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมตรงเนี้ยสวยๆนะเดี๋ยวเรารอลุ้นกันดีกว่าว่าตอนจบจะเป็นยังไงนะ โอ้โหตอนนี้ขึ้นสวยๆแล้วนะครับนะนับถอยหลังกันดีกว่าครับโหยเราอย่าเพิ่งลงมาสี่ สาม สอง หนึ่งสวยๆครับ win เรียบร้อยครับสำหรับไม้นี้นะได้มา สี่สิบห้าจุดสี่แปด นะครับใส่เบาๆก็ได้ครับทุนผมไม่ได้เยอะสำหรับคลิปนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมหาคู่ต่อไปดีกว่าครับ ต้องบอกว่าเทคนิคนี้ง่ายมากๆสำหรับมือใหม่เลยครับสามารถนำไปใช้เองได้ฟรีเลยทีเดียวนะฮะเพียงแต่ใส่ เอส เอ ห้า เข้าไปแล้วก็ดูขั้นตอนตามที่ผมแจ้งได้เลยนะครับแต่แล้วถ้าใครเนี่ยยังดูแล้วยังงงๆนะครับอยากจะเข้ากลุ่มมาเทรดด้วยกันอยากจะเข้ามา community พูดคุยกันสามารถสแกน คิว อาร์ Code กลางหน้าจอได้เลยนะผมมีกลุ่มสอนฟรีแล้วเข้ามาเรียนรู้ได้ฟรีนะฮะเข้ามาพูดคุยกันนะครับแล้วก็มีไลฟ์สอนของโค้ชสิบกว่าท่านยี่สิบกว่ารอบต่ออาทิตย์นะคุณสามารถเข้ามาเรียนรู้มีเทคนิคมากมายไม่ได้แค่ที่ผมสอนในคลิปนี้นะและคุณยังสามารถขอสิทธิ์รับสัญญาณฟรีหนึ่งนาทีนะทำตามเงื่อนไขนิดหน่อยก็สามารถรับสัญญาณได้เลยนะครับใครอยากได้อะไรดีๆอย่างนี้ก็สแกน คิว อาร์ Code ทักเข้ามาได้เลยครับตอนนี้เรามาดูไม้สองกันดีกว่าผมเล็งๆอยู่นี่นะตอนนี้เห็น อี เจ นะ อี เจ สวยอยู่นะครับตอนนี้ Sto ทิมสวยๆเลยนะฮะเดี๋ยวรอนะอ่าเดี๋ยวสามก่อนสามสิบวิจะกดนะเดี๋ยวรอดูกันว่ามันย่อลงหรือเปล่านะฮะของไว้ครับหนึ่งนาทีนะอ่าโอเคสวยครับกดเลยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเยี่ยมเลยนะครับย่อลงมาสวยๆอย่างนี้นะแล้วก็ Sto เนี่ยทิ่มขึ้นแบบชัดเจนนะครับทำให้เราสามารถที่จะมั่นใจได้เลยนะครับว่าไม่แท่งนี้ก็แท่งหน้าขึ้นแน่ๆนะฮะคราวนี้ครับสไตล์เดิมครับเดี๋ยวเรารอตอนจบเลยดีกว่าครับ เรามาลุ้นกันดีกว่าว่าเราจะ win ไม้เดียวเลยหรือเปล่านะเนี่ยถ้ามันย่อลงมาต้องกด new นะอ่าโอ้โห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 ผม new ไว้ก่อน new ไว้ก่อนตายแล้วตายแล้วจะบวกไหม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 อ้าวมันบวกครับนี่นะครับเรียบร้อยห้าสิบบาทได้ สี่สิบสี่จุดหนึ่งหกนะสรุปก็ยัง win นะครับเนี่ยคือเกือบนิดเดียวเองนะครับเยี่ยมไปเลยครับอ่าไม่ต้องต่อไม้สองนะ เดี๋ยวเราไปหาไม้ต่อไปกันดีกว่าครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ทำการเทรดให้ดูนะโดยใช้จำนวนเงินที่ไม่เยอะเลยนะสามร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองถ้าใครมีทุนน้อยนะครับสามารถที่จะใช้เทคนิคนี้ในการเดินเงินได้นะคุณอาจจะเดินเงินไม่ต้องเยอะใส่ไม้สม่ำเสมอนะครับถ้าเกิดว่าทุนเนี่ยอย่างคลิปนี้ทุนสามร้อยบาทเนี่ยคุณก็สามารถเดินได้นะโดยการใส่ไม้ละห้าสิบบาทหรือว่าสามสิบบาทแล้วแต่เลยนะฮะเมื่อคุณใส่ห้าสิบบาทเนี่ยคุณก็จะได้ไม้หนึ่งสี่สี่กว่าบาทเนาะตรงนี้ก็สามารถที่จะนำไปต่อยอดเป็นทุนต่อไปได้เลยนะครับถ้าเกิดว่ามันต้องทบไม้คุณก็อาจจะทบอีกร้อยนึงนะครับก็ทุนเต็มที่ก็หนึ่งร้อยห้าสิบคุณก็สามารถเสียได้เต็มที่นะคือสองครั้งก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบกับหนึ่งร้อยห้าสิบเป็นสามร้อยดังนั้นคุณก็จะ stop loss ที่สองไม้นะครับก็คือเสียสองไม้นั่นเองแต่ถ้าเกิดว่าคุณ win นะครับคุณก็ win สัก สี่ห้า ไม้แล้วแต่สะดวกนะครับคุณก็ได้ได้จำนวนเงินมาพอสมควรแล้วเพราะนั้นความเสี่ยงก็จะน้อยหน่อยไม่ลำบากมากเกินไปสำหรับมือใหม่นะอ่าลองนำไปปรับใช้ดูนะครับอ่าคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูคู่ต่อไปกันดีกว่านะ อ่าผมเห็น อี ยู นี่ค่อนข้างสวยนะครับรอเวลาเช่นเดิมครับรอเวลาเช่นเดิมเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันจะเข้าทรงไหมเดี๋ยวดูจากทรงแล้วเข้าแน่นอนนะครับเราเตรียมกดดีกว่านะอ่าเดี๋ยวรอดูรอดูเตรียมกดเตรียมกดตั้งหนึ่งนาทีนะอ่ารอมันย่อไม่ทันเดี๋ยวผมรอดูนะว่ามันจะลงไหมนะครับถ้ามันลงมารับนี่เตรียมกดเลยอ่ารับไหมรับไหมรับไหมลงมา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 ครับลงมาลงมาอ่ามันยังมีเวลาซื้ออยู่นะอ่าโอเคได้ราคาเปิดก็ยังดีครับกดไปเลยดีกว่าเพราะดูจากทรงแล้วผมว่าขึ้นแน่ๆแหละนะแต่ว่าอาจจะไม่รู้ว่าต้องใช้เวลาแค่ไหนนะเดี๋ยวว่าขึ้นแน่ๆแหละนะครับมาเรามาลุ้นกันตอนจบดีกว่าเหมือนเดิมนะครับโอ้โหคราวนี้ขึ้นยาวๆขึ้นยาวๆนะฮะแหม่สวยงาม เรียกได้ว่าทรงนี้นี่สุดยอดเลยนะครับสวยงามเลยนะไม่ต้องลุ้นแล้วครับอย่างนี้เตรียมตัวนับถอยหลังกันดีกว่า win แน่ๆครับไม้นี้ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง win ครับสวยๆ สี่สิบสี่จุดหนึ่งหก เช่นเดียวกันนะฮะเวลาสวยอย่างเงี้ยรับรองมั่นใจได้เลยนะครับนะตอนนี้แล้วก็ win สามไม้เรียบร้อยปิด job นะครับเครนะครับสำหรับคลิปนี้นะสบายๆ เอส เอ็ม เอ ห้า ลองนำไปใช้ดูครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเทรดด้วย เอส เอ็ม เอ ห้า และดู confirm ด้วย Stochastic นะฮะวิธีการนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าง่ายมากๆแล้วก็สามารถทำกำไรได้นะครับทั้งมือใหม่มือเก่านะครับเวลาคุณคิดไม่ออกว่าคุณจะใช้วิธีไหนเปิดเส้นนี้เส้นเดียวครับแล้วก็เทรดตามเทคนิคที่ผมได้แจ้งนี้ได้เลยนะมันมาเรื่อยๆแน่นอนนะครับแต่ว่าอดทนรอนิดหนึ่งนะฮะถ้ามันยังไม่เข้าทรงและมันยังไม่ใช่เนี่ยก็ยังไม่ต้องรีบกดนะทุกๆกราฟเนี่ยมันมาเรื่อยๆอยู่แล้วหนึ่งนาทีแป๊บเดียวก็มาครับเพราะนั้นอย่าลืมครับนำไปฝึกฝน และทดลองด้วย demo ก่อนนะฮะหยอดก่อนที่จะใช้เงินจริง และใครนะครับที่อยากจะเข้ากลุ่มเช่นเดียวกันนะครับ มาสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย แล้วก็ทักขอสิทธิ์ได้เลยนะ คุณสามารถใช้สัญญาณหนึ่งนาทีได้ด้วย เพื่อนำมาเทรดกับเทคนิคนี้ได้เช่นเดียวกัน และยังสามารถเข้าไลฟ์เทรด ยี่สิบ กว่ารอบต่ออาทิตย์ มีโค้ชสิบกว่าท่านในการสอนเลยนะฮะ เทคนิคมีมากมาย ไม่ได้มีแค่ที่ผมสอนอยู่ตรงนี้นะ คุณสามารถที่จะเข้าไปเรียนรู้และนำไปฝึกใช้ได้อีกมากมายเลยทีเดียว และคุณจะพบนักเทรดอีกมากมายนะที่ยังอยู่ในกลุ่มนะ อย่าลืมนะ ถ้าอยากได้ community ดีพูดคุยและการเรียนที่ดี อย่าลืมสแกน คิว อาร์ Code และทักเข้ามาได้เลย มีเงื่อนไขเล็กน้อยเท่านั้น และเดี๋ยวเจอกันในกลุ่มได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นักเที่ยวสายเทรดไปก่อนดีกว่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์ได้เลยนะครับ และคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย
I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you.